องสาม
TTB สวัสดีค่ะวันนี้ลูกค้าติดต่อเรื่องอะไรดีคะ
อ๋อจะมาเปิดบัญชีค่ะ
ค่ะเปิดบัญชีนะคะก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะอ่าชื่อนางสาวลาวัลย์ธัญบุตรสิทธีนะคะเป็นพนักงานประจำสาขาตลาดหนองหอยค่ะอ่าเดี๋ยววันนี้ลูกค้าเปิดบัญชีนะคะลูกค้าเปิดบัญชีไว้ลูกค้าจะเอาไว้ทำอะไรคะ
อ๋อ เพื่อตัดประกันสังคมค่ะ
ประกันสังคมนะคะลูกค้าต้องการเป็นตัว เอ ที เอ็ม อะไรด้วยไหมคะ
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอานะคะเป็นบัญชีอย่างเดียวนะคะ
บัญชีอย่างเดียว
ค่ะเดี๋ยวขออ่าเป็นบัตรประจำตัวประชาชนนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ค่ะเอ่อของคุณวาสนานะคะคุณวาสนาปัจจุบันที่อยู่ตามบัตรประจำตัวประชาชนเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะตอนนี้ประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
พนักงาน เงินเดือนค่ะ
พนักงานเงินเดือนนะคะเอ่อเดี๋ยวขอเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือหน่อยนะคะ
ศูนย์เก้าแปดหกสองเก้าหกห้าเก้าเก้า
ค่ะขอบคุณค่ะ อ่า อ่าลูกค้าไม่เอา เอ ที เอ็ม นะคะเดี๋ยวขออนุญาต ค่ะจะมีอยู่เป็น สองแบบนะคะจะเป็นบัญชีค่ะตัว เบสิกแล้วก็บัญชีพื้นฐานนะคะตัวเนี้ยค่ะจะแตกต่างกันที่อัตราดอกเบี้ยค่ะตัวเบสิกเนี่ยค่ะจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะส่วนพื้นฐานเนี่ยจะไม่มีดอกเบี้ยค่ะแล้วก็การจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยตัวเบสิกอะค่ะจะจ่ายให้ปีละสองครั้งเดือนมิถุนาแล้วก็เดือนธันวาค่ะส่วนตัวพื้นฐานจะไม่มีนะคะแล้วก็การหักภาษีเนี่ยไอตัวเบสิกอะค่ะจะมีการหักภาษีหน้าที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของดอกเบี้ยที่ได้รับ หากอ่าเงินนะคะของทุกธนาคารรวมกันเนี่ยตั้งแต่ สองหมื่น บาทขึ้นไปธนาคารจะหักภาษีหน้าที่จ่ายตามเกณฑ์สรรพากรนะคะส่วนตัวอ่าตัว พื้นฐานจะไม่มีการหักนะคะจำนวนเงินในการเปิดบัญชีเนี่ยจะไม่มีขั้นต่ำทั้งสองบัญชีเลยนะคะแล้วก็การรักษาบัญชีเนี่ยตัวเบสิกอะค่ะจะมีค่ารักษาบัญชี ห้าสิบ บาทต่อเดือนเมื่อไม่มีการเคลื่อนไหวเกินหนึ่งปีและมียอด ต่ำกว่า สองพัน นะคะต่อปีค่ะส่วนตัวขั้นพื้นฐานเนี่ยจะไม่มีนะคะ ค่ะลูกค้ามีข้อสงสัยอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะเออลูกค้าเลือกเป็นตัวไหนดีคะ
เบสิกค่ะ
เบสิกนะคะ ค่ะ ค่ะก่อนเปิดบัญชีนะคะจะขออธิบายเอ่อตัวสี่สิทธิขั้นพื้นฐานของผู้บริโภคนะคะตามนี้เลยนะคะก็คือผู้บริโภคเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องนะคะแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะได้เลือกซื้อผลิตภัณฑ์และบริการของ อ่าบริการการเงินเนี่ยอย่างอิสระนะคะแล้วก็สามเนี่ยค่ะมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องเพื่อความเป็นธรรมค่ะแล้วก็สี่เนี่ยได้รับการพิจารณาชดเชยหากเกิดความเสียหายนะคะค่ะ ตัวนี้มันจะมี เอ ที เอ็ม ด้วยนะคะ ลูกค้าจะรับไปด้วยไหมคะ
อ๋อไม่เอาค่ะ
ไม่รับนะคะ ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตอธิบายตัวบัญชีเบสิกนิดนึงนะคะ ค่ะ ผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะจะชื่อ TTB Basic นะคะ แล้วก็ระยะเวลาในการฝากอะค่ะไม่มีกำหนดการฝากนะคะ แล้วก็จำนวนเงินในการเปิดบัญชีอะค่ะอย่างที่แจ้งไว้ก็คือไม่มีขั้นต่ำในการเปิดบัญชีครั้งแรกนะคะ อัตราดอกเบี้ยต่อปีก็คืออยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า นะคะ แล้วก็ จำนวนเงินที่ใช้คำนวณนะคะจะเป็น สามร้อยหกสิบห้า วันหรือ สามร้อยหกสิบหก วันนะคะ แล้วก็จะมี หักภาษีนะคะ ก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของดอกเบี้ยที่ได้รับค่ะ แล้วก็ถ้าหากทุกธนาคารรวมกันตั้งแต่ สองหมื่น บาทเนี่ย ธนาคารจะหักภาษี ทุกธนาคารนะคะ ตามเกณฑ์ของสรรพากรค่ะ เงื่อนไขนะคะ เป็นบัญชีเงินฝากแบบมีสมุดนะคะ ไม่กำหนดขั้นต่ำในการเปิดบัญชีครั้งแรกค่ะ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยทุกประเภทที่มีสัญชาติไทยรวมถึงนิติบุคคลตามกฎหมาย และก็ลูกค้า อ่ากลุ่มทั่วไปอะค่ะ ที่เป็นชาวต่างชาติหรือที่มีถิ่นฐานประเทศหรือได้รับอนุญาตให้ ทำงานในประเทศนะคะ แล้วก็มี ชื่อบัญชีเนี่ยจะต้องเป็นชื่อเดียวกับชื่อบุคคลหรือนิติบุคคลตามกฎหมายที่เป็นเจ้าของบัญชีนะคะ โดยไม่อนุญาตให้เป็นชื่อนามแฝงค่ะ แล้วก็ ตัวกรณีมีความประสงค์ที่จะใช้เป็นบัตรเดบิตร่วมด้วยอะค่ะ จะเป็นบัตรเดบิต ตัว ที่ผูกไว้กับเป็นจะเป็นบัตรเดบิต TTB Lite นะคะ แล้วก็ใช้เป็นหลักค้ำประกันสินเชื่อกับทางธนาคารได้ค่ะ แล้วก็เงื่อนไขในการถอนโอนนะคะ ฝากนะคะ ก็คือทำธุรกรรมไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะ การฝากเงินเนี่ยก็คือทำได้ทุกสาขาทั่วประเทศในเวลาทำการของสาขานั้นๆนะคะ ไม่กำหนดจำนวนครั้งในการรับฝากค่ะ แล้วก็สองเนี่ยเช็คดราฟหรือ ตราสารอื่นๆที่ทำที่ฝากกับธนาคารนะคะ ธนาคารจะรับฝากไว้เพื่อทำการเรียกเก็บ การฝากจะสมบูรณ์เมื่อมีการเรียกเก็บเงินตามตราสารดังกล่าวนะคะ ผู้ฝากเนี่ยจะถอนเงินที่นำ ที่นำเช็คอะค่ะมาฝากได้ก็ต่อเมื่อธนาคารเรียกเก็บ เงินเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็การถอนนะคะ การถอนเงินสดอะ จะ สอบอ่าถอนเงินสดการฝากเงินนะคะและการสอบ การสอบถามยอดคงเหลือค่ะ โดยเจ้าโดยเจ้าของธนาคารและการมอบฉันทะถอนได้ทุกสาขาธนาคารไม่จำกัดจำนวนเงิน ทั้งในเขตสำนักหักบัญชีเดียวกันแล้วก็ต่างเขตสำนักหักบัญชีนะคะข้ามจังหวัดการโอนเงินระหว่างจังหวัด การโอนเงินระหว่างอาคาร TTB ด้วยกันนะคะทั้งผู้โอนและผู้รับที่สาขาธนาคาร เอ ที เอ็ม เครื่องรับฝากเงินอัตโนมัติ ซี ดี เอ็ม แล้วก็ TTB Touch นะคะได้เนาะแล้วก็การถอนเงินสดผ่านเครื่อง อี ดี ซี ที่ตัวแทนถอนเงินสูงสุด สองหมื่น บาทต่อบัญชีต่อวันนะคะไม่จำกัดจำนวนครั้งค่ะสำหรับ การทำธุรกรรมที่มีค่าธรรมเนียมนะคะก็คือการถอนเงินสดการสอบถามยอดที่เครื่อง เอ ที เอ็ม ต่างธนาคารนะคะแล้วก็การโอนเงินระหว่างธนาคารที่เครื่อง เอ ที เอ็ม เครื่องรับฝากเงินสดอัตโนมัติ ซี ดี เอ็ม นะคะแล้วก็เครื่อง เอ ที เอ็ม ต่างธนาคารภายในประเทศนะคะที่มีสัญลักษณ์ เอ ที เอ็ม พี โอ โอ แอล นะคะ Pool แล้วก็ช่องทางของอ่าทางแอปพลิเคชัน TTB Touch นะคะการชำระค่าอุปโภคบริโภคสินค้าแล้วก็การชำระบริการ Bill Payment ที่เครื่อง เอ ที เอ็ม เครื่องรับฝากเงิน ซี ดี เอ็ม และก็แอป Touch ค่ะแล้วก็มีตัวการใช้บริการหักบัญชีอัตโนมัติที่ลูกค้าจะนำไปหักค่าตัว จ่ายค่า ประกันสังคมอะค่ะก็จะมีค่าธรรมเนียมด้วยนะคะแล้วก็มีการชำระค่า บริการสินค้าผ่าน e-payment ด้วยนะคะ ค่าธรรมเนียมอื่นๆนะคะการ จากการใช้ บริการ บัญชี TTB Basic อะค่ะนอกเหนือจากธุรกรรมที่ถูกระบุไว้เนี่ยจะเป็นไปตามอัตรา ค่าธรรมเนียมของธนาคารนะคะแล้วก็ในส่วนของค่าบริการนะคะ ส่วนของ ถ้าสมมุติลูกค้าไม่เอาบัตรเนาะแต่มันจะมีถ้าสมมุติลูกค้าเอาบัตรนะคะจะมีค่าธรรมเนียมของบัตรเดบิตอะค่ะสองร้อยบาทนะคะ แล้วก็ค่าธรรมเนียมรายปีเนี่ยไม่มีค่ะค่าธรรมเนียมออกบัตรใหม่เนี่ยสองร้อยนะคะ อ่านี่ตัวลูกค้าไม่เอาเนาะ ค่ะแล้วก็อย่างที่เรียนแจ้งไว้ค่ะค่ารักษาบัญชีนะคะกรณีที่บัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวเกินหนึ่งปีอะค่ะจะมีแล้วก็มียอดคงเหลือน้อยกว่า สองพัน จะมีค่ารักษาบัญชีห้าสิบ บาทต่อเดือนนะคะแล้วก็ข้อควรระวังกรณีที่ฝากเงินไม่ทำธุรกรรมฝากนับ ไม่ทำธุรกรรมฝากเงิน นับตั้งแต่วันที่เปิดบัญชีโดยยอดเงินคงเหลือในบัญชีเป็นระยะเวลา สามร้อยหกสิบ วันติดต่อกันธนาคารจะดำเนินการปิดบัญชีโดยอัตโนมัตินะคะกรณีที่ผู้ฝากเงินมีการทำธุรกรรมการเงินแต่มีเงินในบัญชีเป็นศูนย์ติดต่อกันจนครบ สามร้อยเก้าสิบห้า วันธนาคารจะทำการปิดบัญชีอัตโนมัตินะคะแล้วก็กรณีที่ลูกค้ามีความประสงค์จะเปิดใช้บริการบัตร เดบิต TTB Lite นะคะร่วมกับบัญชี TTB Basic จะมีค่าธรรมเนียมในการใช้บัตรนะคะช่องทางในการติดต่อนะคะร้องเรียนแล้วก็ติดต่อทางธนาคารนะคะก็คือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ที บี แบงก์ ดอท คอม นะคะแล้วก็ธนาคารทหารไทยธนชาตทุกสาขาแล้วก็ TTB Contact Center หนึ่งสี่สองแปด นะคะก็จะมีคำเตือนนิดนึงค่ะบัญชีที่ได้รับความคุ้มครอง บัญชี เงินฝากที่ได้รับความคุ้มครองจากจากสถาบันคุ้มครองเงินฝาก ตามจำนวนเงินที่กฎหมายกำหนดนะคะโดยในปัจจุบันจะคุ้มครอง เงินฝากไม่เกินหนึ่งล้านบาทนะคะลูกค้ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ค่ะงั้นลูกค้าเลือกเปิดเป็นบัญชี TTB Basic นะคะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว ค่ะ เดี๋ยวอันนี้ให้ลูกค้านะคะ ส่วนการเปิด ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวจะมีตัว checklist การเปิดบัญชีนะคะ ให้ลูกค้านิดนึงนะคะจริงๆนะคะ เดี๋ยวลูกค้าอ่า รบกวนช่วยอ่า ทวนด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะขอใส่ชื่อเบอร์โทรศัพท์นะคะ ค่ะนี่ค่ะ รบกวนชิดนิดนึงนะคะ ค่ะ อันแรกนะคะ แนะนำตัว อ่า พนักงานได้มีการแนะนำตัวให้กับลูกค้าแล้วนะคะ ถูกต้องนะคะ แล้วก็ข้อสองนะคะ ทำความรู้จักกับลูกค้านะคะ ทำความรู้จัก อ่า พิสูจน์ตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ผ่านระบบ อ่า เอฟ ทู เอฟ เนาะ แล้วก็ทำ แฟตก้า นะคะ ทำ สำหรับลูกค้า แล้วก็สอบถามวัตถุประสงค์ในการใช้บริการนะคะ แล้วก็สอบถามความต้องการในการใช้บัตรเดบิตนะคะ ค่ะ แล้วก็อันที่สามค่ะ นำเสนอผลิตภัณฑ์นะคะ ได้แจ้ง สี่สิบ ขั้นพื้นฐานเรียบร้อยนะคะ แล้วก็อธิบายความแตกต่างระหว่างบัญชีนะคะ ตะกี้เนาะ มีสองบัญชีนะคะ แล้วก็ อ่า เรียนถามความต้องการในการใช้บัตรเดบิตนะคะ ถูกต้องนะคะ แล้วก็นำเสนอด้วย fact sheet นะคะ ก็คือใบนี้นะคะ ถูกต้องเนาะ ค่ะ แล้วก็อธิบายความสำคัญของต่างๆนะคะ ถูกต้องเนาะ ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ จะเป็นตัวสรุปนะคะ เอกสารเกี่ยวต่างๆครบถ้วนนะคะ ค่ะ แล้วก็มีอธิบายวัตถุประสงค์ แล้วก็ลงนามในเอกสารต่างๆนะคะ ค่ะ แล้วก็ลูกค้าใหม่เนี่ย อธิบายและลงนามในความยินยอม ตัว One Consent นะคะ ก็ถูกต้องนะคะ แล้วก็ช่อง อ่า แนะนำช่องทางการร้องเรียนนะคะ หนึ่งสี่สองแปด นะคะ ค่ะ แล้วก็ส่งมอบ fact sheet นะคะ ก็คือใบนี้นะคะ เดี๋ยวลูกค้าลงนามเซ็นชื่อนะคะ
ค่ะ
โอเค ก็อันนี้ ค่ะ อันนี้สมุดบัญชีนะคะ อ๋อ อ๋อ แล้วก็ตัวเนี้ยค่ะ ลูกค้าสามารถ อ่า ใช้งานควบคู่ไปกับ อ่า แอป TTB Touch ได้นะคะ ลูกค้าสะดวกโหลดแอป TTB Touch ไปด้วยเลยนะคะ
อ๋อยังก่อนค่ะ
ยังไม่เอานะคะได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า รายการวันนี้ นะคะ กด one consent ไหนน้องจ๋า one consent one consent กิฟอยู่กับลูก
มัน
ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเอกสารของตัวแบบฟอร์ม อ่า ยินยอมเก็บข้อมูลนะคะ ในการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ เดี๋ยวขออธิบายเป็นข้อๆนะคะ กลุ่มบริษัท อ่า กลุ่มกิจการของ ที เอ็ม บี ธนชาตนะคะ อันประกอบไปด้วยธนาคารทหารไทยธนชาตนะคะ บริษัททหารไทยธนชาตโบรกเกอร์ บริษัท TTB คอนซูเม่นะคะ แล้วก็บริษัทสินทรัพย์พหลโยธินนะคะ มุ่งมั่นที่จะสร้างชีวิตและก็ชีวิตทางการเงินที่ดีขึ้นให้กับคุณนะคะ โดยการนำผลิตภัณฑ์นะคะ และก็บริการตลอดจนสิทธิประโยชน์ต่างๆนะคะ เพื่อส่งมอบ
ยามันเป็นถุงนะ
ประสบการณ์ที่ดีที่สุดพร้อมกับการรักษาความมั่นคงความปลอดภัยของข้อมูลลูกค้านะคะ หรือจะแบ่งออกเป็นอยู่สามกลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มธุรกิจของธุรกิจการเงิน TTB นะคะ จึงใคร่ขอความยินยอมลูกค้านะคะ หนึ่งนะคะ เปิดเผยข้อมูลให้แก่ทางบริษัทของกลุ่มกิจการการเงิน ที เอ็ม บี ธนชาตนะคะ ขอให้อ่าและก็ทุกบริษัทในกิจการนะคะ ที่ทางธนาที่ทางการเงิน TTB ธนชาตให้ข้อมูลกับคุณเนี่ย เพื่อไปวิเคราะห์วิจัยสำรวจความคิดเห็น สอบถามความพึงพอใจเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ ตัวนี้ลูกค้ายินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้นะคะ เดี๋ยวลูกค้าช่วยเลือกให้หน่อยนะคะ ช่วยตอบให้หน่อยนะคะ ข้อแรกค่ะ เรียบร้อยนะคะ ข้อสองนะคะ เปิดเผยข้อมูลของคุณแก่กลุ่มบริษัท กลุ่มกิจการทางการเงิน ที เอ็ม บี ธนชาตนะคะ ในทุกบริษัทในกลุ่มกิจการทางการเงิน ที เอ็ม บี ธนชาตในข้อมูลของคุณเพื่อนำนำเสนอผลิตภัณฑ์ บริการ แล้วก็สิทธิประโยชน์เพื่อวัตถุประสงค์ทางการตลาดของแต่ละบริษัทในกลุ่มธุรกิจทางการเงิน TTB ที TTB ธนชาตนะคะ อันนี้ยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้นะคะ ลูกค้าช่วยติ๊กนะคะ แล้วก็สามค่ะ
ค่ะ
กลุ่มธุรกิจการเงิน ที เอ็ม บี ธนชาตค่ะ เปิดเผยข้อมูลแก่พันธมิตรทางธุรกิจด้านประกันภัยได้แก่บริษัท Prudential แห่งประเทศไทยนะคะ สอง ธนชาตประกันภัย แล้วก็สามเนี่ยบริษัททรัพย์สามัคคี และใช้ข้อมูลเพื่อการนำเสนอบริการและสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่ตรงตามความต้องการให้แก่คุณนะคะ เจ้าหน้าที่ของบริษัทนะคะ เดี๋ยวลูกค้าติ๊กให้หน่อยนะคะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวรบกวนลูกค้าเซ็นชื่อตรงนี้นะคะค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยนะคะ ค่ะ อันนี้สมุดเงินฝากนะคะ แล้วก็เป็นตัว อันนี้จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับบัญชีนะคะ
ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ อ่า TTB ขอบคุณมากนะคะ